สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมช่องวอนวินโม้ไปเรื่อยอันนี้ก็เป็นหนังสือมังงะนะครับของสำนักพิมพ์ Dango Manga นะครับราคาเล่มละ90 บาทเรื่องคนจะรวยต่างโลกก็พาซวยไม่ได้นะครับนี่ปัจจุบันมี1เล่มนะก็ต้องบอกว่าสำนักพิมพ์นี้ส่วนมากก็ LC มาแล้วก็ทยอยออกก็อย่างว่าเนาะก็เป็นสำนักพิมพ์น้องใหม่เนาะก็ต้องบอกเลยว่ารูปเล่มผมค่อนข้างจะชอบนะเพราะว่าขนาดราคา90รูปเล่มทำมาดีมากๆเลยก็กระดาษเป็น green read ด้วยอันนี้ก็เป็นแนว แฟนตาซีต่างโลกอีกแล้วนะครับแม่ ก็เดี๋ยวเรามาดูลายเส้นนะปกนี่เดี๋ยวต้องให้คะแนนปกก่อนปกนี่ผมบอกโอ้โหค่อนข้างจะชอบนะปกทำมาดีมากๆแล้วก็รูปเล่มออกแบบมาดีมากๆอันนี้ผมบอกเลยว่า จากลายทรงลายเส้นการลงสีนะของหน้าปกความคมของปกอะไรเงี้ยผมให้ 9.5 เลยโอ้โหต้องบอกเลยว่าดีจริงๆนี่ ก็โดยรวมผมค่อนข้างจะชอบนะสำนักพิมพ์เนี้ย1ราคาไม่แพงนะครับ2ก็เนี่ยอย่าง บาร์โค้ดนะโอ้โหก็เป็นรูปดังโง่นะโอ้โหต้องบอกว่าดีจริงๆแต่ทีเนี้ยเพิ่งมาสังเกตเหมือนกันว่าเนี่ยของคาโดคาวะ นั่นหมายความว่าเรื่องนี้แสดงว่าจริงๆมีมานานแล้วแน่เลยอ่ะ ก็มี ตัว MF Book นะก็น่าจะมีเป็น Light Novel ด้วยทีนี้เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลอันนี้ไม่ได้หาข้อมูลพอดีเพิ่งได้ลองอ่านมาบอกเลยว่าโอ้โหเรื่องนี้ผมชอบนะค่อนข้างที่จะ ถือว่ามันแตกต่าง ในแนวต่างโลกหลายๆเรื่องนี่แล้วก็ที่สำคัญคือเนี่ยพอถอดปกมานะครับในปกไหนนะ คุณเห็นไหมมันจะมีแบบสีออกแบบทองๆนิดๆนั่นจริงๆมันก็ไม่ได้ทองจ๋านะ แต่มันก็ออกเห็นเป็นสีแบบ ออกทองๆนะแล้วลายเส้นเนี่ยโอ้โหคมมากคุณเห็นไหม ผมค่อนข้างจะชอบเลยเนี่ยคนจะรวยต่างโลกก็พาซวยไม่ได้นี่ ก็เป็นออกแบบ character นี่ตัวน้องผู้หญิงนะหน้าปกอันนี้ก็น่ารักใช่ไหมข้างหลังนี่โอ้โหลายเส้นดีมากๆเลยเดี๋ยวเรามาดูลายเส้นข้างในกันดีกว่านะครับอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูลายเส้น ก็กระดาษที่ผมบอกเป็น green read ใช่ไหมคุณเห็นไหมโอ้โหการพิมพ์คมนะคมมาดีมากๆเลย ลายทรงลายเส้นดีมาก ตัวเนื้อเรื่องต้องบอกว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สนุกนะครับถึงจะเป็นแนวต่างโลกก็ตัวพระเอกของเรานะครับก็ส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็จะเป็นแนวที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะพนักงานบริษัทที่เป็น พนักงานบริษัทแบบประเภทบริษัทมืดๆเทาๆดำๆบริษัททาสอะไรเงี้ยก็แบบสวัสดิการตัวพระเอกของเรานะครับตอนแรกก็แบบอุตส่าห์เก็บตังค์ก็จะแบบไปเปิดร้านค้าเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยอยู่ดีๆก็ถูกอัญเชิญมาโอ้โหพอได้อัญเชิญเสร็จปุ๊บตัวเองก็อะไรวะถูกอัญเชิญแล้วก็แบบคนต่างโลกก็บอกว่าคุณนี่เป็นผู้กล้าแต่พอได้เห็น skill ของตัวของเขาเองปุ๊บกลายเป็นว่าเขาได้ skill เพาะปลูกนะครับโอ้โหตอนแรกผมอ่านว่าเฮ้ย skill เพาะปลูกมันจะเป็นผู้กล้าได้ยังไงวะแต่ทีเนี้ยกิมมิคเรื่องนี้มันเล่นกับ skill ของการเพาะปลูกได้ดีมากๆเลยนะ skill เพาะปลูกของเขาเนี่ยคือเขาปลูกอะไรก็ได้และที่สำคัญคือ ปลูกปุ๊บงอกปั๊บโอ้โหมันโคตรเจ๋งเลยอ่ะแต่ที่สำคัญคือปลูกอะไรก็ได้นะครับไม่ได้ปลูกแค่ผัก พืชอะไรงี้นะโอ้โหเนี่ยเขาเอาแบบเอาเงินมาปลูกใต้ดินปุ๊บเอาลงเอาเหล้ามาปลูกเอาอาวุธมาปลูก งอกออกมาได้ครับโอ้โหนี่มันเป็น skill ค่อนข้างจะเทพเลยทีเนี้ยเขาก็บอกว่าเอ้ย เราก็ต้องทำตามความฝันละกัน แล้วตอนหลังก็เหมือนประมาณว่าอยากจะทำตามความฝันนะครับก็เหมือนประมาณว่าอยากจะหนี ประเทศเนี้ยที่อัญเชิญมาแล้วก็แบบ เหมือนจะหลอกใช้เขาอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบลอง ไปสร้างอาชีพดีกว่าเป็นพ่อค้าเลยทีนี้ก็แบบจ้างนักผจญภัยนะครับมาดูแลทีนี้ก็ได้เจอน้องผู้หญิงนะครับ โอ้มันก็เป็นสูตรสำเร็จอย่างนึงเลยคือพระเอกก็ไม่ได้ skill เทพใช่ไหมจะถามว่ามันไม่เทพก็จริงอะแต่มันเป็นเทพนักปลูกกันนักเพาะปลูกใช่ไหมพอเป็นเทพนักเพาะปลูกก็ ปลูกนู่นปลูกนี่ก็ขายของนะครับก็อยากมั่งคั่งร่ำรวยนะเพราะอยู่โลกที่แล้วก็โอ้โหโคตรจนเลย แล้วด้วยความที่แบบเรื่องนี้พระเอกก็มีปมนะเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยบ้านพระเอกก็เป็นชาวไร่ชาวนาเหมือนกันแล้วก็โดนเอารัดเอาเปรียบอะไรเงี้ยพระเอกก็แบบฝังใจไม่อยากเป็นชาวไร่ชาวนานะซึ่งในตอนที่หนึ่งก็มีบอก จนท้ายสุดได้มาเจอน้องผู้หญิงนะครับที่เป็นนักผจญภัย ก็น้องผู้หญิงเนี่ยก็มี skill ที่เรียกว่าเป็น skill ฮีโร่นะครับก็เหมือนประมาณว่าเสริมพลังแบบแข็งแกร่งมากอะ่ะแล้วน้องผู้หญิงก็มีฉายาว่านักทำลายอาวุธทีเนี้ยด้วยความที่พระเอกเขามีพลังพิเศษใช่ไหมในการเพาะปลูกอะไรก็ได้เนี่ยก็เลยทำการฟาร์มอาวุธให้น้องผู้หญิง พอฟาร์มอาวุธให้น้องผู้หญิงก็ทำการจ้างวานน้องผู้หญิงเนี่ยก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นโอ้โหเล่มหนึ่งบอกเลยว่าพอผมอ่านจบปุ๊บเนี่ย โอ้อยากอ่านเล่มสองอ่ะคือถ้าแบบมีสำนักพิมพ์ไหนเอา light novel ผมว่ามี light novel นะเพราะว่า MF Book เนี่ยก็เป็น light novel อยู่แล้วอะ น่าจะมีนะครับถ้ามี light novel นะอยากให้สำนักพิมพ์เอา light novel มาด้วย บอกเลยว่าเรื่องนี้นะมังงะลายเส้นดีมากๆเลยอ่ะผมเปิดให้ดูลายเส้นใหม่ โหมันจบเล่มหนึ่งมาแล้วอะผมแบบ เรื่องนี้อ่านแล้วสนุกอะมันอ่านแป๊บเดียวรู้สึกผมใช้เวลาอ่านเรื่องนี้แค่10 นาทีเองมั้งครับจริงๆถามว่ารายละเอียดมันเยอะไหมมันเยอะนะแต่มันอ่านเพลินๆนะโอ้โหอ่านแป๊บเดียวจบอะ นอกจากพระเอกที่แบบเหมือน skill มันไม่ได้เก่งแล้วนะแล้วก็ที่สำคัญมีตัว character เนี่ยอ่ะผมไปดูน้องผู้หญิงนะ character เนี่ยฉากต่อสู้เนี่ยโอ้โหคุณ เดือดจริงๆมีแอบ service นิดหน่อย ทีนี้อยากเห็นมากเลยเล่ม2เป็นไงนะเห็นไหมโอ้โหลายเส้นดีมาก แต่อย่างคนที่ดีไซน์ character อ่ะผมถอดปกให้ดูใหม่ทีนึงกันเนี่ยถ้าคุณเปรียบเทียบเนี่ยปกหลังอ่ะโอ้โหลายเส้นมันดีดีจังวะ ลายเส้นข้างหน้ามันก็ดีนะแต่ลายเส้นข้างในก็ วาดน่ารักเพราะมันต้องเป็น มังงะเนาะมันก็ต้องแบบถ้ามันจะจริงจังมันก็จะวาดนานไปหน่อยลายเส้นมันก็จะโหดไปหน่อย เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ใครชอบแนวต่างโลกแล้วก็พระเอกมีความเขามี skill ที่ค่อนข้างจะแปลกประหลาดอ่ะ ใครชอบแนวที่แบบเฮ้ยเหมือนพระเอกแม่งซวยว่ะแต่ท้ายสุดแล้วพระเอกแม่งก็แบบอยากมั่งคั่งร่ำรวยอ่ะ skill มัน support พระเอกได้ดีมากๆแล้วก็มาเจอ น้องผู้หญิงแล้วก็ได้เจอเพื่อนๆในต่างโลกโอ้โหบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ โอ้อ่านแล้วรู้สึก สนุกมากๆนะผมชอบแบบมันไม่ใช่แบบพระเอกต้องแบบบู๊ระห่ำโหด โหดแบบเก่งเวอร์เก่งเวอร์อะไรเงี้ย โอ้อันนี้ก็เป็นแนวที่แบบพระเอกไม่ได้เก่งนะครับก็เหมือนสาย support เนาะคอยช่วยเหลือคนอะไรเงี้ย โดยรวมผมบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สนุกมากๆเลยใครชอบก็หาอ่านได้นะครับสำนักพิมพ์ดังโงะราคาเล่มละ90 บาทเรื่องนี้โอเค ไหนๆก็จบรีวิวแล้วเรามาให้คะแนนเรื่องนี้กันดีกว่า งานลายเส้นนะผมบอกเลยว่าลายเส้นดีมากๆเลยผมให้เรื่องนี้9 เต็ม 10 คะแนนครับโอ้โหบอกเลยว่า ต้องบอกจริงคือปกผมก็ให้ 9.5 เลยนะ ปก 9.5 เลยนะสวยนะครับ รูปเล่มปกผมให้คะแนน 9.5 เลยนะเพราะว่า สำนักพิมพ์นี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับแต่ไม่รู้ในอนาคตก็หวังว่าคงจะรักษามาตรฐานนี้ต่อไปนะครับ ปกคะแนน 9.5 ครับแล้วก็ ตัวลายเส้นเนื้อเรื่อง character ผมให้ 9 คะแนนครับส่วนเนื้อเรื่องโอ้โหผมบอกเลยว่าผมชอบมากๆเนื้อเรื่องโดยรวมคือเล่ม1ผมให้ 9 คะแนนครับคะแนนสูงนะทำไมให้คะแนนสูงเพราะว่ามันเป็นแนวที่เป็นอินเซไกก็จริงเป็นแนวต่างโลกก็จริงอ่ะเพื่อนๆแต่ความที่มันเป็น พระเอกมันมีพลังที่ไม่ได้เวอร์มากอ่ะมันไม่ได้แบบโอ้โห มีสเกลออกมาคือจิ้มนู่นจิ้มนี่ก็ระเบิดอะไรเงี้ยอันนั้นผมก็ค่อนข้างจะเบื่อนะอันนี้ก็เป็นแนวที่แบบพระเอกก็สร้างสายสัมพันธ์กับผู้คนไปเรื่อยๆแล้วก็มีตัว support มันก็เหมือน ผมยกตัวอย่างก็เป็นอย่างผู้กล้าโล่ผงาดก็ได้อย่างผู้กล้าโล่ผงาดก็ถามว่าพระเอกเทพไหมอันนั้นพระเอกก็เทพนะแต่ทีเนี้ยมันด้วยความที่เป็นคนใจดีเรื่องนี้พระเอกก็ใจดีนะ แต่มันจะแตกต่างจากผู้กล้าโล่ที่ว่าผู้กล้าโล่มันจะโดนแบบผู้ยี่ผู้ยำนิดหน่อยใช่ไหมเรื่องนี้ก็เหมือนกันครับพระเอกก็เหมือนโดนเอาเปรียบแล้วก็พระเอกก็เดินเรื่องไวพอมันเดินเรื่องไวมันก็เลยกลายเป็นว่า พระเอกตั้งตัวได้อันนี้จบเล่ม1ก็ทำให้ผมอยากจะติดตามต่อไปก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าเล่ม2เป็นยังไงเดี๋ยวเล่ม2เนี่ย ถ้ามาปุ๊บผมอ่านก็อาจจะมีการ ให้คะแนนใหม่อีกรอบนึงแล้วกันเพราะว่า มันจะต่อเนื่องก็ถือว่าไม่เป็นการ spoil แล้วกันเนาะก็อาจจะเป็นการชี้นำว่าเฮ้ยมันควรจะไปต่อไหมแต่ละเรื่องมันก็มีความแบบ น่าต่อไม่น่าต่อบางเรื่องก็แบบโอ้โหเล่ม1ดีเล่ม2แย่อะไรเงี้ยแต่ผมว่าเรื่องเนี้ย โดยรวมดี มั่นใจว่าเล่ม2มาก็ดีผมก็จะอุดหนุนต่อไปนะครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับก็ใครอยากจะหาอ่านก็ฝากสำนักพิมพ์น้องใหม่ด้วยนะครับดังโงะอันนี้เรื่องนี้ราคา90 บาทนะครับก็หาซื้ออ่านกันได้นะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เช่นเคยนะครับดูช่องทางผ่านแฟนเพจ Facebook ฝากกดติดตามด้วยแล้วก็ใครดูช่องทาง TikTok ฝากกดหัวใจด้วยนะครับเดี๋ยวไงก็เจอใหม่คลิปหน้าอย่าลืมนะครับว่าถ้าคุณชอบมังงะและอนิเมะพวกเราคือพวกเดียวกันเจอใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ